สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาที ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นนะครับผมก็ขอสรุปคู่ วี ไอ พี ของผมที่ให้ไว้นะครับ คู่คาสเตลลอนกับเอสปันยอนนะครับ เป็นฟุตบอลสเปนเซกุนด้านะครับ ผลก็ปรากฏว่าคู่นี้นั้นยิงครึ่งแรก สาม ลูกนะครับ ก็ถือว่าสมาชิกผู้ติดตามนั้นน่าจะทำกำไรกันไปได้นะครับ ก็บอลนั้นเปิดมาไม่แพงครับ เปิดมาที่ราคาครึ่งครบลูกนะครับ ก็สามารถกดเข้าทำกันได้เลยนะครับ สมาชิกสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ ก็ให้แอดที่ แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ท่านจะได้รับบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากผมจากทีมงานเสือ สี่สิบห้า นาที รวมทั้ง วี ไอ พี ของแอดมินกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีด้วยนะครับ ผลงานเมื่อคืนก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับ ในกลุ่มก็เรียกว่าบินกันทุกคู่เลยทีเดียวนะครับนะสนใจเข้ากลุ่มก็แอดไปที่ แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาไปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับไทยแลนด์นะครับ ดิวิชั่น สอง นะครับ เตะ เวลา ทุ่มหนึ่งนะครับ หรือ สิบเก้านาฬิกาของบ้านเรานะครับ คู่ระหว่างอยุธยายูไนเต็ดพบกับนครปฐม เอฟ ซี นะครับนะในนี้ก็มันจะขึ้นไทยแลนด์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับ แต่ในเว็บนั้นมันเป็นชื่อของ Thailand Division สอง นะครับ อ่ะ ก็ทำไมผมถึงให้คู่นี้ครับ เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันครับ ก็ไปดูตารางคะแนนกันก่อนครับ คู่นี้นะเป็น นัดรองสุดท้ายนะครับ เตะนัดที่ สามสิบสาม นะครับ นัดหน้าก็จะจบฤดูกาลแล้ว ที่ผมจับมาก็เพราะว่าแรงจูงใจของทีมเยือนล้วนๆนะครับ ก็มาดูของเจ้าบ้านครับสำหรับอยุธยายูไนเต็ดนะครับ อันดับที่ เก้า นะครับ แข่ง สามสิบสอง นัด ชนะ สิบสอง เสมอ เจ็ด นะครับ แพ้ สิบสาม ยิงได้ สี่สิบสอง แล้วก็เสีย สี่สิบสอง นะครับ เก็บได้ สี่สิบสาม คะแนน ส่วนผู้มาเยือนอย่างนครปฐม เอฟ ซี นะครับ รั้งอันดับ สาม ของตาราง แข่ง สามสิบสอง นัด ชนะ สิบหก เสมอ เก้า แพ้ เจ็ด ยิงได้ หกสิบสอง เสีย สามสิบสาม เก็บได้ ห้าสิบเจ็ด คะแนนนะครับ แรงจูงใจของนครปฐมที่ผมพูดในวันนี้ก็คือ ตอนนี้กำลังลุ้นขึ้น ลุ้นขึ้นชั้นนะครับนะ น่าจะไม่ทันอันดับที่สองและก็อันดับที่หนึ่งนะครับ แต่ว่านะครับพื้นที่อันดับที่สามนั้นยังนะครับได้เปรียบอยู่นะ แต่ก็มีขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นยูไนเต็ด แล้วก็มีแพร่ยูไนเต็ด รวมถึงชัยนาทนั้นที่ตามมาติดๆนะครับ นะเพราะฉะนั้นแล้วแรงจูงใจของนครปฐมนะครับ มีอย่างเดียวครับ คือต้องชนะ นะครับ ทั้งสองนัดที่เหลือเพื่อจะขึ้นชั้นนะครับ ถือว่าแรงจูงใจของนครปฐมนั้น ยอดเยี่ยมมากๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็ไปเยือนอยุธยาด้วย ซึ่งฟอร์มหลังนั้นไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับอ่ะไปเช็คฟอร์มกันครับ ผลงานที่พบกันมานะครับแข่งเมื่อวันที่ สิบเก้า เดือน สิบสอง สองพันยี่สิบ ก็เป็นนครปฐมเปิดบ้านเสมอกับอยุธยายูไนเต็ดไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับก็เสมอกันมาในนัดแรกนะครับส่วนฟอร์มของอยุธยา หก นัดล่าสุดนั้นนะครับชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ แล้วก็แพ้ไปถึง ห้า เลยทีเดียวก็คือฟอร์มช่วงหลังนั้น ไม่เอาอะไรแล้วนะครับสำหรับอยุธยาคือ ก็ค่อนข้างลอยตัวในตารางนะครับไม่ไม่มีลุ้นเคลื่อนชั้นแล้วก็ไม่มีลุ้นตกชั้นนะครับก็รู้สึกว่าจะปล่อยๆนะครับสำหรับอยุธยามีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกนะครับ สี่จากหกเกมนะครับอยุธยาสกอร์สูงเต็มเวลา สองจุดห้า นั้น สองจากหกเกมนะครับจบสองประตูขึ้นไปนะครับ สี่จากหกเกมนะครับ ส่วนนครปฐม เอฟ ซี นั้นนะครับหกนัดล่าสุดชนะสี่เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งครับก็ถือว่าฟอร์ม ยอดเยี่ยมนะครับชนะสี่จากหกเกมนะครับมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกครับสามจากหกเกม สกอร์สูงเต็มเวลา สองจุดห้า นั้นมีถึงสี่จากหกเกมนะครับแล้วก็จบสองประตูเช่นกันนะครับก็มีสี่จากหกเกมนะไปดูการยิงประตูทั้งสองทีมครับ อยุธยาแข่งหกนัดล่าสุดยิงไปเพียงสามประตูนะครับคิดเฉลี่ยก็ ศูนย์จุดห้า ต่อเกมเท่านั้น ส่วนนครปฐมหกนัดล่าสุดยิงไปถึงสิบห้าประตูนะครับคิดเฉลี่ยก็ สองจุดห้า ต่อเกมนะครับส่วนอยุธยาเสียเก้าประตูนะครับก็ คิดเฉลี่ยนะครับ เสียประตูนะฮะ หนึ่งจุดห้า ต่อเกมนะครับส่วนนครปฐมเสียห้าประตูก็คิดเฉลี่ยนะครับ ศูนย์จุดแปดสาม ต่อเกมเท่านั้นนะครับซึ่ง ที่หยิบมาในวันนี้ก็ด้วยแรงจูงใจของนครปฐมที่ต้องการขึ้นชั้นบวกกับนะครับราคาในวันนี้ครับนะซึ่ง เจ้าให้ความสำคัญไปที่นครปฐม เอฟ ซี มากๆนะครับไปดูราคากันครับ ราคานะครับของบริษัท เอ็ม เอ็ม แปดแปด นะครับก็เปิดมาที่ครึ่งควบลูกนะครับจ่ายน้ำให้กับ เจ้าบ้านนั้น ศูนย์จุดแปดสาม และก็จ่ายน้ำให้กับทีมเยือน หนึ่งจุด ศูนย์หนึ่ง นะครับในราคาเปิดนะครับส่วนราคาพูนะครับบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย สี่จุดศูนย์ศูนย์ ถ้าเสมอกันจ่าย สามจุดห้าศูนย์ และถ้าทีมเยือนชนะจ่าย หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ซึ่งราคาพูที่เปิดมากับราคาครึ่งควบลูกตอนแรกนี้นะครับไม่ใช่ราคานะครับที่บอลต่อครึ่งควบลูกนะครับหรือราคาพูที่จะชนะนี่คือ หนึ่งจุดหกศูนย์ ถึง หนึ่งจุดหกสี่ นะครับซึ่งไม่ใช่ราคาที่บอล ต่อราคาครึ่งควบลูกจะชนะราคา ไปได้นะครับแต่ปัจจุบันนะครับนะ ราคาแฮนดิแคปบอกว่านะครับก็เปิดมาที่ครึ่งควบลูกเหมือนเดิมแต่จ่ายน้ำสลับฝั่งครับให้กับเจ้าบ้าน น้ำลดเลยครับ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง และก็ให้ทีมเยือนนั้น ศูน จุดเจ็ดสี่ นะครับ ส่วนราคาพูบอกว่าถ้านะครับทีมเยือนชนะจ่าย ห้าจุดสามศูนย์ นะครับปรับนะครับเพิ่มขึ้นถ้าเสมอกันจ่าย สามจุดเจ็ดศูนย์ และถ้าทีมเยือนชนะนะครับจ่าย หนึ่งจุดห้าสอง ในตรงนี้ซึ่งราคาพู หนึ่งจุดห้าสอง กับบอลเลทราคาแฮนดิแคปครึ่งครบลูกนะครับ ก็บอกไว้ชัดเจนว่าบอลต่อนะครับ ครึ่งครบลูกเรทราคาพูที่จะชนะราคานี้คือนะครับ หนึ่งจุดหกศูนย์ ถึง หนึ่งจุดหกสี่ นะเจ้านะครับให้ความสำคัญไปที่นครปฐมมากๆบวกกับแรงจูงใจด้วยกับฟอร์มหลังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะผมมองคู่นี้ว่านครปฐมนะครับน่าจะทำได้ดีกว่านะแล้วก็จะชนะตามเรทราคาที่ปรับลงแบบนี้นะครับเจ้ามองว่านครปฐมจะบุกมาชนะ ด้วยสกอร์ สองศูนย์ เพื่อกินราคาแฮนดิแคป ครึ่งครบลูกหรือนะครับอาจจะชนะเฉือนๆ สองหนึ่ง นะครับเพื่อกินราคาแฮนดิแคปครึ่งครบลูกครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับคู่นี้ก็เปิดไม่แพงนะครับเปิดมาที่สองลูกครึ่งนะครับสกอร์สูงต่ำนะครับก็ คู่นี้นะครับผมมองว่า นครปฐมน่าจะทำได้นะครับสกอร์สูงแรกผมวันนี้ให้ไปคู่ระหว่างนะครับ อยุธยายูไนเต็ดพบกับนครปฐม เอฟ ซี นะครับคู่นี้เปิดมาสูงแรกที่หนึ่งลูกสามารถกดเข้าทำได้เลยนะครับหรือบางท่านอาจจะรอ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็ได้นะครับนะแต่ถ้ายิงก่อนก็ให้ปล่อยผ่านนะครับไม่ให้ย้ำนะฮะสำหรับตามกฎกลุ่มของเรานะครับนะแข่งเวลาหนึ่งทุ่มนะครับก็สมาชิกท่านใดสนใจบทวิเคราะห์จากผมจากทีมงานเสือ สี่สิบห้า รวมทั้งอยากได้ วี ไอ พี ของแอดมินกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีเอาไว้ลงทุนก่อนใครนะครับก็ให้แอดไปที่ แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับจากกันวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ